โอเคแล้วนะ การศึกษาธรรมะต้อง ใจเย็นๆค่อยๆเคี้ยว อย่ารีบ อย่าคิดว่านับได้แล้วโทสะจะหมดนะ นับได้แล้วอย่างทีนับไม่ถูกกับโทสะเกิดเลยนะนี่ขนาดเรียนธรรมะนะบาง เอ๊ะเราตั้งแต่เกิดมาเคยโกรธพระไหม ถามเคยไหม เคยโกรธพระไหมใครเคยโกรธพระบางยกมือ เคืองพระ เคยเป็นเลย ให้ให้มนสิการไว้นะขนาดพระเรายังเคืองแล้ว เวลาเจอหน้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันมากนะขนาดพระฉันยังเคืองแล้ว งั้นคนอื่นไม่ต้องมาเกี่ยวมันไม่ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันไม่เคยเว้นใครทั้งนั้นนะ แม้ตัวเองฉันยังเคืองเลยว่างั้น ขนาดตัวเองฉันยังเคืองเลยแต่ฉันเคืองน้อยกว่าเคืองคนอื่นแค่นั้นเอง ทีนี้ พูดต่อเรื่องธาตุออกนี่ธาตุจบแล้วนะ เอาพูดเรื่องฌานจิตเมื่อสักครู่ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้หทัยวัตถุ ฉะนั้นเมื่อฌานจิตเนี่ย วิตกวิจารปีติสุขเอกคตาองค์ฌานมีห้าใช่ไหม องค์ฌานเนี่ยห้า จิตเป็นองค์ฌานไหมจิตเป็นฌานนะ จิตเป็นองค์ฌานไหม
เป็น
จิตเป็นองค์ฌานไหม องค์ฌานมีเท่าไหร่ วิตก วิตกวิจารปีติสุขเอกคตาตัวไหนเป็นจิตบ้าง มีไหมจิตเป็นฌานหรือไม่เป็น ไม่เป็นจิตไม่ได้เป็นองค์ฌาน แต่ที่เขาเรียกว่าฌานจิตเพราะอะไร เพราะมีองค์ฌานประกอบเขาเรียกว่าฌานจิตแต่จิตไม่ได้เป็นฌาน จิตก็คือเป็นจิตนั่นแหละ แต่เมื่อจิตใดมี องค์ฌานเหล่านี้เข้าไปประกอบ เขาเลยเรียกฌานจิต ใช่ไหม จิตไม่เป็นฌานฌานไม่เป็นจิตแต่เพราะจิตเนี่ย เป็นที่อยู่ของฌานนั้นก็เรียกว่าฌานจิต รูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตพวกนี้เป็นฌานจิต ใช่ไหมล่ะ ปฐมฌาน ปฐมฌานมีองค์ฌานห้า ไหม ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานปัญจมฌานเนี่ยองค์ฌานก็จะเหลือน้อยลงมา หรือจนถึงองค์ฌานสองสรุปก็คือนั่นแหละ เวลาบุคคลที่เขาได้ฌานแล้ว เขาต้องการจะมา พิจารณาเอาฌานเป็นอารมณ์ ย้อนกลับไปดูฌานเป็นอารมณ์เขาใช้สติใช้ปัญญาใช้ความเพียรนี่แหละ ใช้กุศลจิตนี่แหละไปพิจารณา เมื่อไปมนสิการวิตก เขาจะเห็นไหม เขาจะเห็นวิตกไหม เห็นไม่เห็นเมื่อเขาได้แล้ว ก็เห็นที่ไม่เห็นได้ไงเห็นสภาวะของวิตกที่ยกจิตขึ้นสู่ขึ้นสู่อะไร ปฏิภาคนิมิต ไปเห็นวิจารที่เป็นธรรมชาติที่เขาคลอเคล้าคลึงปฏิภาคนิมิต ไปเห็นปีติที่มีความตื่นเต้นชื่นชมยินดีในปฏิภาคนิมิต ไปเห็นสุขก็คือธรรมชาติที่รื่น ชื่นใจในปฏิภาคนิมิตนั้น ไปเห็นเอกคตาคือธรรมชาติที่ ตั้งมั่น ในอารมณ์เดียวของปฏิภาคนิมิตนั้น เมื่อเห็นฌานจิตซึ่งเป็นนามธรรม เขาจะต้องตามไปดูต่อไหมว่าบรรดากลุ่มฌานนามธรรมเหล่านี้ทั้งหมด แล้วก็จิตเหล่านั้นทั้งหมดอาศัยอะไรเกิด ต้องไปตามไปเห็นหรือไม่ตาม เห็น ท่านอุปมาว่าเห็นงู เมื่อเจองูแล้วก็ค่อยๆตามมันไป ก็จะเห็นที่อยู่ของงู ไอ้ที่อยู่ของงูแม้ฉันใด บุคคลที่ได้ฌานนามธรรมเหล่านี้แล้วก็ไปพิจารณาฌานนามธรรมเป็นต้นตลอดถึงจิตนั้นเป็นต้น แล้วก็ไปใส่ใจที่อยู่ของ นามธรรมเหล่านั้นก็จะเห็นอะไรต่อมา เห็นหัตถยวัตถุ คือ รูปที่เป็นที่อาศัยกับนามธรรมเหล่านั้น พอไปเห็นอย่างนี้ ก็เลยแยกอะไรได้ แยกรูปธรรมและนามธรรมเป็นต้นได้ ไอการที่ไปเห็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้ภาษาพระเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณปัญญาที่แยกออกแล้ว อ๋อรูปธรรมนามธรรมเป็นแบบนี้อ๋อรูปธรรมเป็นแบบนี้ โอ้น่าตื่นเต้นนะพวกเราเรียนอะไรกันเนี่ย นะเขาก็จะไปเห็นความจริงของชีวิต ใช่ไหมไปเห็นความจริงของชีวิต ฉะนั้น หลักการของปัญญาญาณเกิดขึ้นอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นปัญญาเบื้องต้นนะ ที่ไปรู้จากรูปจากนามอ่ะ โอ้โห บางคนบอกโอ้โห แล้วมันจะได้ไหมเนี่ยบางคนคิดอย่างนี้ไหม พอศึกษาไปแล้วเข่าอ่อนเลยว่างั้นนะ บางคนศึกษาโอ้โหเรามีโอกาสเลย เรารู้ช่องทางดูแล้วแต่เนี้ย ตื่นเต้นมากเลยช่องทางนี้เราจะต้องเข้าให้ได้ช่องนี้ แนวทางนี้วิธีการแบบนี้ นี่ไงร่องรอยที่พระพุทธเจ้า เดินไว้เดินอยู่เราจะต้องเดินตามรอยพระพุทธเจ้านี้ให้ได้ พอนึกอย่างนี้ตื่นเต้นใหญ่เลยแต่เนี้ย บางคนก็บอกสงสัยหมดสิทธิ์ จริงๆเขาในพุทธบริษัทของพระเจ้าเนี่ยควรเป็นคนท้อหรือไม่ท้อ ควรมีกำลังใจแต่ก่อนรู้ที่ไหนแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ เอาย้อนกลับไปดูหทัยวัตถุต่อ อันนี้พูดให้ดูเพื่ออันนั้นก็คือนี่แหละหลักการที่เราจะต้องศึกษา ฉะนั้นหทัยวัตถุเนี่ยตกลงเห็นได้หรือไม่ได้ เห็นได้หรือไม่ได้ เห็นได้ด้วยอะไร ด้วยปัญญา ด้วยปัญญาเห็นได้อย่าว่าแต่เลยโทสะก็เห็นได้ โอ้วันนี้รู้สึกหัวใจเต้นยังไงก็ไม่รู้ติดติดขัดขัด อันนี้เห็น รู้สึก จริงๆแล้วเนี่ยการเห็นแต่มันไม่เกิดองค์ความรู้ของเรามันไม่พอ ทั้งๆที่ในกรัชกายนี้มันเป็นอารมณ์ให้กับจิตได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ นะ ทั้งจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาททั้งหลายเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นอารมณปัจจัยให้กับปัญญาแก่สติแก่ความเพียรที่สร้างสรรค์ได้หมด ฉะนั้นคำว่ากายานุปัสสนา บรรดารูปยี่สิบแปดเนี่ย บรรดารูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นหมวดกายทั้งหมดนะ รูปธรรมนั่นแหละคือหมวดกายานุปัสสนา สติปัฏฐาน ไอเวทนาเจตสิกนั่นเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิต ก็เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานที่เหลือเป็น ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหลักการก็มีแค่นี้เอง ฉะนั้นการเรียนจิตเจตสิกรูปก็คือ เรียนสติปัฏฐานสี่ เรียนสติปัฏฐานสี่